สวัสดีครับ โรงเรียนน้ำปาดชนูปถัมภ์ร่วมกับกลุ่มสาระศิลปะเสนอคลิปการสอน ในเรื่องการตีคอร์ดกีตาร์นะครับ โดยคุณครูสุทธิพงษ์สอนม่วง และกับผมนายปฐมพรพิชนนาคนะครับ การตีคอร์ดกีตาร์ วิธีการตีคอร์ดกีตาร์นะครับสำหรับผู้ เริ่มต้นฝึกกีตาร์ใหม่ๆ มักจะเจอปัญหาในการตีคอร์ดยังไง เมื่อตีคอร์ดแล้วจะรู้สึกเสียงดังบ้างเบาบ้าง คุมเสียงไม่ได้ปัญหาเหล่านี้ก็จะหมดไปนะครับ หากผู้เริ่มต้น เล่นกีตาร์ในการฝึกกีตาร์อย่างถูกวิธี แต่ก่อนอื่นเราก็มาทำความรู้จักกับการตีคอร์ดกันก่อนนะครับ การตีคอร์ดเป็นการ ที่เล่นโดยกีตาร์โดยใช้มือขวานะครับดีดลงไปสายกีตาร์ โดยใช้ pick หรือใช้นิ้วมือของเราเองก็ได้นะครับ ตามความถนัดของคนเรา ส่วนในเรื่องการคุมน้ำหนัก ของมือในการตีคอร์ดนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับท่อนแขนขวาของเรานะครับ ในการส่งน้ำหนักมือแล้วใช้ข้อมือสะบัดขึ้นลงนะครับ ตามจังหวะในการดีดโดยไม่เกร็งข้อมือนะครับ เมื่อเราเข้าใจหลักการนี้แล้วในการตีคอร์ดกีตาร์เรามาฝึกการตีคอร์ดกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักหรือทำความเข้าใจกับสัญลักษณ์ที่ใช้ในการฝึกกันก่อนนะครับ โดยเราจะใช้ สัญลักษณ์ ลูกศรเป็นลูกศรแทนนะครับ ในการตีคอร์ดขึ้นลงนะครับ แทนการตีขึ้นนะครับ ก็จะให้เป็นลูกศร สีเขียวนะครับ แทนการตีลงให้จะเป็นลูกศรสีส้มนะครับ เรามาดูจังหวะการตีคอร์ดรูปแบบที่หนึ่งกันนะครับ รูปแบบที่หนึ่ง สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับฝึกตีคอร์ดกีตาร์ โดยเราจะฝึกการตีคอร์ดในอัตราจังหวะ สี่สี่ นะครับ คือเราจะฝึกการตีคอร์ดพร้อมลงจังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งในการตีคอร์ด จังหวะตกดังนี้นะครับ ในตามรูปนะครับ รูปก็จะคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะเป็นจังหวะตก หรือจังหวะลงหมดเลยนะครับ ก็จะเป็น ลง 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 ลงนะครับ หรือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ทุกคนอาจจะเข้าใจแล้วเรามาดูแบบฝึกหัดที่หนึ่งในรูปแบบการตีคอร์ดรูปที่หนึ่งนะครับ โดยผมจะกำหนดให้เป็นคอร์ด C คอร์ด A minor นะครับ คอร์ด E minor คอร์ด จี เซเว่น นะครับ ในอัตราจังหวะ สี่ สี่ หลัง จี เซเว่น นั่นมันจะมีเครื่องหมายย้อนนะครับ คือให้เราเล่นวนซ้ำอีกรอบนึงนะครับ อ่า เรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ ว่าจะเล่นยังไง อ่า เริ่มจากคอร์ด C นะครับ อ่า เล่นช้าๆ คือ ลง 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 หรือจะนับเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ได้นะครับ อ่า ต่อมาเป็นคอร์ด เป็นคอร์ด A minor นะครับ อ่า จะเล่นเหมือนคอร์ด C เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ E minor นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ จี เซเว่น นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า วนมาอีกรอบนึงครับ สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเราเข้าใจแล้วเรามาเล่นพร้อมกันได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะนับจังหวะให้นะครับ one two three go หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 อ่า หลายคนดีดได้แล้วนะครับ ว่ามันเป็นดีดยังไง รูปแบบง่ายๆครับ รูปแบบที่หนึ่งเราจะเริ่มรูปแบบที่หนึ่งที่ง่ายๆนะครับ ต่อมาอาจจะเป็นรูปแบบที่สองนะครับ รูปแบบที่สองในในการฝึกก็จะเป็นอัตราจังหวะ สี่ สี่ เช่นเดียวกับรูปแบบที่หนึ่งนะครับ แต่เราจะตีคอร์ดขึ้นสลับขึ้นลงนะครับ โดยการดีดลงให้เป็นจังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และการดีดขึ้นให้นับจังหวะแอนหรือจังหวะยก นั่นเอง รูปแบบนี้เป็นรูปแบบพื้นฐานของการตีคอร์ดกีตาร์ทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าเราจะตีคอร์ดในรูปแบบไหน แขนของเราก็ต้องเหวี่ยงขึ้นลงอยู่แล้วสำหรับจังหวะของรูปแบบก็มีดังนี้นะครับ เรามาดูรูปแบบกันนะครับ เป็น หนึ่งและสองและสามและสี่และนะครับ หรือจะนับลงขึ้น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 ก็ได้นะครับ ตัวอย่างคือ หนึ่งและสองและสามและสี่และ ลงขึ้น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  สลับกันไปนะครับ รูปแบบที่สอง เรามาดูแบบฝึกหัดการตีคอร์ดรูปแบบที่สองกันนะครับ โดยผมจะให้คอร์ด G เป็นตัวหน้านะครับ คอร์ด E minor คอร์ด A minor คอร์ด ดี เซเว่น ในอัตราจังหวะ สี่ สี่ นะครับ เรามาดูกันว่ามันกันมันจะดีดยังไงครับ ดูช้าๆกันนะครับ เริ่มจากคอร์ด G นะครับ หนึ่งและสองและสามและสี่และ เปลี่ยนคอร์ดเป็น E minor หนึ่งและสองและสามและสี่และ คอร์ดเป็น A minor หนึ่งและสองและสามและสี่และ และอันสุดท้ายเป็น ดี เซเว่น เป็นอย่างนี้สองครั้งนะครับ ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น ลงขึ้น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 ทุกคนอาจจะได้แล้วนะครับ อาจจะเข้าใจกันแล้วเรามาลอง เล่นพร้อมกันดูนะครับเดี๋ยวผมจะนับจังหวะให้นะครับ หนึ่ง สองสาม ห้า ลงขึ้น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 หนึ่งและสองและสามและสี่และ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  ทันกันไหมครับทุกคน หลายคนอาจจะทันนะครับสำหรับผม เป็นเรื่องปกตินะครับ เรามาดูการตีคอร์ดรูปแบบที่สามกันนะครับ ฝึกในอัตราจังหวะสี่สี่เช่นเดียวกับการดีดคอร์ดเป็นหลักนะครับ ดีดสลับขึ้นลง ในจังหวะ ยกของจังหวะที่สองครับเป็นรูปแบบการตีคอร์ดที่นำไปใช้ ในเพลงช้าหรือปานกลางก็ได้นะครับมีรูปแบบดังนี้นะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง สองและสาม สี่ หรือ ลง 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 ลงนั่นเองนะครับ ลง ลงขึ้นลง ลง หรือจะเป็น หนึ่ง สองและสาม สี่ ทุกคนอาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะเรียกลงลงขึ้นลงลง หรือจะเป็นหนึ่ง สองและสาม สี่ก็ได้นะครับ ตั้งแต่ตามถนัดที่เราเรียกนะครับ เรามาดูแบบฝึกหัดการตีคอร์ดรูปแบบที่สามกันนะครับ ผมจะให้เป็น A minor นะครับ B minor D minor แล้วก็ G นะครับ ในอัตราจังหวะ สี่สี่ เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูกันช้าๆนะครับ หนึ่ง สองและสาม สี่ เป็นคอร์ดนะครับ หนึ่ง สองและสาม สี่ ต่อไปหนึ่ง สองและสาม สี่ ต่อไป G หนึ่ง สองและสาม สี่ วนซ้ำ ขึ้นลง ลง ลง ลงขึ้นลง ลง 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 ลงขึ้นลง ลง หลายคนอาจเล่นได้แล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวจะมาเล่นพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะนับจังหวะให้นะครับ พร้อมหรือยัง one two three go ลง ลงขึ้น ลง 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 ลงขึ้น ลง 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 ลงขึ้น ลง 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 ลงขึ้น ลง ลง หนึ่ง สองและสาม สี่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  ทันกันไหมครับ ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเล่นได้แล้วนะครับ เรามาดูรูปแบบต่อไป รูปแบบที่สี่ การตีคอร์ดรูปแบบที่สี่ ฝึกในอัตราจังหวะ สี่สี่ โดย ในจังหวะที่หนึ่งและจังหวะที่สองจะดีดลงนะครับ ส่วนจังหวะที่สามและสี่ก็จะดีดลงสลับขึ้นนะครับ รูปแบบเป็นการดีดที่เหมาะกับเพลงจังหวะปานกลางนะครับ มีรูปแบบดังนี้ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สามและสี่และ อ่าหรือจะเป็น ลง ลง ลงขึ้นลงขึ้น นั่นเองนะครับดูช้าๆนะ หนึ่ง สอง สามและสี่และ ถ้าเข้าใจแล้วผมจะไปแบบฝึกหัดที่สี่เลยนะครับ แบบฝึกหัดที่สี่ตีคอร์ดรูปแบบที่สี่ผมจะให้ G A minor C ดี เซเว่น นะครับ ในอัตราจังหวะ สี่ สี่ นะครับเราจะเล่นกัน เดี๋ยวผมจะเล่นช้าๆให้ฟัง หนึ่ง สอง สาม และสี่และเป็นคอร์ดนะครับหนึ่ง สอง สาม และสี่และเป็นคอร์ดหนึ่ง สอง สาม และสี่และเป็นคอร์ดนะครับหนึ่ง สอง สาม และสี่และ อาวนกลับมา ลงขึ้นลงขึ้น ลง ลง ลงขึ้นลงขึ้น ลง ลง ลงขึ้นลงขึ้น ลง ลง ลงขึ้นลงขึ้น พอได้กันไหมครับ ถ้าพอได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเล่นพร้อมกันนะครับผมจะนับจังหวะให้นะครับ one two three go หนึ่ง สอง สามและสี่และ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 ลง ลง ลงขึ้นลงขึ้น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  พอได้กันไหมครับ สำหรับผมก็เป็นเรื่องที่ปกติถ้าเราอยาก เล่นได้ หรืออยากซ้อมก็ซ้อมให้มากๆเราจะเล่นได้เองนะครับ ต่อไป รูปแบบสุดท้ายคือรูปแบบที่ห้านะครับที่จะแนะนำสำหรับผู้เริ่มต้นฝึก เป็นรูปแบบที่เรียกว่า ครอบ จักรวาลเลยทีเดียว เป็นรูปแบบพื้นฐานที่ใช้ได้ทั้งเพลงจังหวะช้าปานกลางหรือจังหวะเร็วก็ยังใช้ได้นะครับรูปแบบ มีรูปแบบอัตราจังหวะสี่สี่นะครับเหมือนเดิม โดยเราจะดีดลงในจังหวะที่หนึ่ง สอง สี่นะครับ และดีดขึ้นในจังหวะยกของจังหวะที่สองแล้วก็สี่นะครับส่วนจังหวะที่สามเราจะปล่อยนะครับอ่า ปล่อยให้เสียงจากจังหวะที่สองจังหวะยกของจังหวะที่สองลากยาวไป หรือเราไม่ดีดจังหวะที่สามนั่นเอง แล้วเราก็ดีดในจังหวะยก ของจังหวะที่สามมีดังนี้นะครับ หนึ่ง สอง และ และสี่และ สังเกตว่าสามจะหายไปนะครับ อีกรอบนะครับ หนึ่ง สอง และ และสี่และ หรือจะเป็น ลง ลงขึ้น ขึ้นลงขึ้น ก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน ต่อมาเราจะเป็นรูปแบบที่ห้า การฝึกรูปแบบที่ห้านะครับ ผมจะให้เป็นคอร์ด D คอร์ด A คอร์ด G แล้วก็เป็นคอร์ด D เหมือนเดิมนะครับ เราจะเล่นในอัตราจังหวะ สี่ สี่ ไปดูช้าๆพร้อมกันเลย หนึ่ง สอง และ และสี่และเป็นคอร์ด หนึ่ง สอง และ และสี่และเป็นคอร์ด หนึ่ง สอง และ และสี่และเป็นคอร์ด หนึ่ง สอง และ และสี่และวนมา ขึ้นลงขึ้นเป็นคอร์ดลง ลงขึ้น ขึ้นลงขึ้นเป็นคอร์ดลง ลงขึ้น ขึ้นลงขึ้นเป็นคอร์ดลง ลงขึ้น ขึ้นลงขึ้น อ่าหลายคนอาจจะได้แล้ว เรามาดีดพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะนับให้นะครับ one two three go ลง ลงขึ้น ขึ้นลงขึ้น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  หนึ่ง สอง และ และสี่และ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  พอได้กันไหมครับสำหรับวันนี้ผมมาเสนอแบบฝึกการตีคอร์ดรูปแบบที่ง่ายๆสำหรับผู้เริ่มต้นฝึกหัดเล่นกีตาร์นะครับสำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอนะครับ